นะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นถ่านนะดูนะ เนี่ยเห็นไหม แกะออกนะเห็นไหม เป็นถ่านนะครับ เนี่ยดูข้างในสิ ดูดิข้างใน เนี่ยเห็นไหมมันเป็นถ่านทั้งหมดเลยนะเนี่ย หนึ่งวันได้ถ่านเลยนะครับนี่เนี่ย หนึ่งวันได้ถ่านเลยครับไฟแรงทะลุหม้อครับจะบอกให้นะ นี่ครับพอเรานั่นแล้ว ตัดได้เราก็จะเป็นไม้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยงใส่เตาถ่านนะครับมื้อนี้ เตาถ่านไร้ควันครับ นี่ครับ นี่ครับ พื้นที่ตัดประมาณนี้ท่อนประมาณนี้ ท่อนน้อยท่อนใหญ่ครับ ตัดท่อนเล็กๆนะครับ มันค่อยไหม้ไว้ ที่ตัดเมื่อกี้ นี่ครับประมาณนี้ เราก็จะไปเลี้ยงครับวันนี้ที่พาไปเลี้ยง บัดที่นี่ก็จะจับเลี้ยงพานครับ จะไปเขา นี่มาเบิ่งข้างใน ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เลี้ยงแบบนี้ครับ นี่ครับเลี้ยงเลี้ยงเต็มแล้ว เลี้ยงให้มันได้ประมาณเนี่ย ประมาณถึงคอพอดี มันได้หลายที่สุดนะครับเดี๋ยวปันนี้ผมจะปิดฝาปันนี้ เดี๋ยวนางเบิ้งมาปิดฝา เป็นฝาถังสองร้อยลิตรเลยครับอันนี้เป็นเตาสองร้อยลิตรนะครับ เป็นเป็นเตาไร้ควันอันนี้ ไปปิดฝาก่อน สำหรับดินนะครับดินเอาดินเนียงก็ได้ครับนี่ ดินร่วนก็ได้ดินเหนียวก็ได้นะครับนี่ครับ ดินกับมักน้ำไว้ครับมันเละๆเล็กน้อยเป็นขี้ขี้ตมครับ เดี๋ยวจะมาโปะโปะโปะขางได้ป่ะเนี่ย มันจะโปะขางผู้ใดมีดินเหนียวก็ดีครับ มันกัน เป็นชนวนด้วยกันรั่วกันซึมพร้อมครับ กันฟิวหน้าเขาไม่นี่ เดี๋ยวผมมักดินไว้อยู่เดี๋ยวมันจะโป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 ะให้เบิ่ง โปะแล้วก็จุดครับนี่ครับ นี่ เอ๊ะ เอามา เอามาจุดเตานะครับที่นี่จุดเตาเนี่ย ของผมใส่น้ำมันหมูเก่านะครับมันเป็น เป็นเตาสองระบบครับใส่น้ำมันกับใส่ถ่านครับ นี่เดี๋ยวผมมีก่อไฟแล้วก็จุดเตาเลยครับ ใส่น้ำมันหมูนะครับประมาณสามลิตร ฟับ นี่เข้าไปก่อน ปิดปั๊บ ก่อน อ๋อ นี่ก่อไฟนี่ครับป่านนี้ มันเราครับ เพื่อ เพื่อมีน้ำมันกิโลก็ใส่น้ำมันกิโลได้เลยครับนี่ ยังใส่แต่ว่าของผมใส่น้ำมันหมูน้ำมันพืชเก่า ที่ใส่แล้วครับ นี่ก่อไฟดีกว่า เดี๋ยวรอไฟติดครับมาที่นี่แล้วเราก็เบิ่งว่ามันจะคายแก๊สตอนไหนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนั่งรอครับ เดี๋ยวไฟก็เริ่มติดแล้วครับ เดี๋ยวก็จี ที่มัน ประมาณสามสิบนาทีครับเดี๋ยวมันก็คายแก๊ส ก็บ่ได้ใส่ฟืนข้างล่างแล้ว มันสิระบายไอของมันออกครับ เตานี่มันมันบ่ค่อยควันบ่ค่อยหลายครับนี่ ก็สิได้อยู่ประมาณมื้อหนึ่งก็สิได้อยู่ มื้อหนึ่งได้ได้ถ่านเลยครับอันเนี้ย เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งถ่านว่ามันสวยบ่ มันมันเป็นถ่านบ่มันแกร่งบ่นะครับ เอาไม้ธรรมดาครับนี่ หาไม้ตามบ้านเฮาไม้ ไม้อะไรอะไม้กระถิน พวกไม้สแกไม้หยังก็ได้ครับ ไม้หรือว่าเศษไม้ เศษไม้พาเลทเศษอะไรครับที่ผมนั่นบางทีผมก็เผานะครับแบบเนี้ย ก็พอใส่ได้อยู่ ถ่านก็ พวกนี้มันถ่านก็สิบ่นานนะครับ พวกพวกไม้แข็งๆก็ถ่านโดนจักหน่อยนะ ครับเดี๋ยวก็จักหน่อยก็ ระคายแก๊สแล้วครับ รอเบิ่งตอนมันคายแก๊สนะครับ นี่ครับลักษณะของการคายแก๊สครับ ถ้าคายแก๊สแล้ว มันมันสิลุกเองเลยครับนี่ ต้องไปดันแก๊สออกครับนี่ ดันออกมาแล้วก็มาออกห้องหูนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ คายแก๊สแล้วครับนี่ เขาก็รอจนกว่ามันสิดับครับนี่นี่ พอไฟตรงปล่องมันหมด แล้วก็ไฟตรงนี้มันหมดครับ ก็ใช้งานได้เลยนี่ มือแล้วก็เขาก็ปิดไว้ครับ มัน มื้อเช้าค่อยแกะก็ได้ครับนี่ มันค่อยบ่ร้อนมันก็ดับพอดีเลยครับ ครับอันนี้เฮ็ดอยู่เรือนนี่ครับนี่ นี่ครับคือช่วงที่มันคายแก๊สครับตอนนี้คือมันแบบ มันจะลุกขึ้นเองนะครับ โดยที่เราบ่ต้องใส่อิหยังรอข้างล่างนะครับ แบบ พอมันคายแก๊สแล้ว มันก็สิเป็นไฟของมันเองมันก็สิคุกของมันเองครับ เดี๋ยวถ้ามัน มันก็ดีอยู่นะครับที่เอามาใส่ใส่กับครัวเรือนของเราบ่ได้ซื้อเดี๋ยวนี้ถุงละหลายบาทอยู่เดะเดี๋ยวนี้ ประมาณ หกสิบหกสิบห้ามั้งบ้านผมขายครับประมาณสิบโล นี่ใส่เองนะครับนี่เฮ็ดใส่เอง ผมเฮ็ดผมเฮ็ดไว้ใช้ สองปีแล้วครับทันได้หมดผมก็เผาไปเรื่อยครับ มันสิได้มื้อเตาเตาละกระสอบกว่าสองกระสอบนี่แหละครับ นี่ ดีอยู่ ยิ่งแต่เผาได้หมดเลยครับ อันนั้นผมก็เผาไอ้ กะลาบักพร้าวมันก็โปะ ดีคือกันไฟแรงคือกันอันนี้ เผาพวก ไอ้ ดูกมันบ่ครับเออดูกมันเขาเอิ้นที่เป็นเขาตัดทิ้งก็ได้ พวกไม้ไผ่ก็เผาดีคือกันครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิมาเปิด เปิดเตาให้เบิ่งว่ามัน การมันเป็นถ่านแล้วมันแบบว่ามันงามบ่ มันเป็นถ่านงามบ่อันนี้ผมใช้ไม้ที่ว่า พรรคพวกเขาตัดตัดอยู่ไอ้ในค่ายครับเราผมก็ไปขอเขาไปขนมาแล้วก็ มาตัดเฮ็ดครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนผมเปิดเบิ่งครับ มาดูเถอะเข้ามาเข้ามา มาดูฐานข้างในนะครับ นะครับ เนี่ยเนี่ย มันเป็นถ่านอยู่ดิเนี่ย เนี่ย เนี่ย ธุรกิจมืดธุรกิจมืดธุรกิจมืดครับได้ถ่านนะเนี่ยมัน มันเป็นถ่านทั้งหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหม มันแตกออกเนี่ยมันเป็นถ่านนะไม่ใช่ว่าไม่เป็นถ่านนะดูนะ เนี่ยเห็นไหม แกะออกนะเห็นไหม เป็นถ่านนะครับเนี่ยดูข้างในสิ ดูดิข้างใน เนี่ยเห็นไหมมันเป็นถ่านทั้งหมดเลยนะเนี่ย หนึ่งวันได้ถ่านเลยนะครับนี่เนี่ย หนึ่งวันได้ถ่านเลยครับไฟแรงทะลุหม้อครับจะบอกให้เนี่ย ได้ถ่านเลยครับหนึ่งวันนี้เจ้ามานี่เจ้ามาการันตีดิ วันนั้นไฟพ่อแรงไหม ที่ว่าทำอ่ะไฟแรงไหมเปิดหน้าออกลูกเปิดหน้าความสวยๆมา
ตอนนั้นมันเหม็นอยู่
อ๋อตอนนั้นเหม็นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ถ่านพ่อแรงไหม วันนั้นพ่อก่อไฟแล้วลุก หม้อไหม้เลยเนาะหม้อทะลุเลยเนาะถ่านอย่างแรงเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เอาเอาไปเป็นแบบนะครับนี่ครับนี่ ทำถ่านใช้เองนะครับ สุดยอดครับแก้ว เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย